ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน และนักศีลนักบุญ ร่วมพิธี ร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ พิธีพุทธาภิเษกเบิกเนตร ไขต๋าพระเจ้า พระพุทธนารทมหาการุณลาภ ศากยมุนี หรือหลวงพ่อขาว ในวันที่ 15 ถึง 17 มีนาคม 2567 ณ วัดวิเชตรมณี ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ในวันที่ 15 วันห้างตาล วันแต่งดา และวันที่ 16 มีนาคม 2567 เริ่มเวลาตั้งแต่ 9:30 น. เป็นต้นไป ศรัทธาพร้อมกัน ณ วัดวิเชตรมณี และขอเชิญร่วมบูชาเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อขาวรุ่นที่ 1 มีจำนวนจำกัด ขอเชิญร่วมบุญ บูชาแก้วแสง พลอยหยก แผ่นดวง น้ำมันจันทน์ บรรจุในพระหทัยตลอดทั้งวัน เวลา 19:09 น. เริ่มพิธีบรรจุพระหทัย พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา เจ้าหน้าที่ลั่นฆ้องชัย ประธานพิธีจุดธูปบูชาพระรัตนตรัย อธิษฐานจุดเทียนพระพุทธวิปัสสี อธิษฐานจุดเทียนมงคลซ้าย อธิษฐานจุดเทียนมงคลขวา อธิษฐานจุดเทียนนวโลกุตตรธรรม 9 เล่ม อธิษฐานจุดเทียนธาตุทั้งสี่ คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ อธิษฐานจุดเทียนบูชาขันแก้วห้าโกฏาส พระครูหิรัญอาวาสวัด กล่าวคำโยงขันแก้วห้าโกฏาส พระครูวิกรมสมาธิคุณ เจิมเทียนชัย และอธิษฐานจุดเทียนชัย อธิษฐานจุดเทียนบาตรน้ำมนต์ พระเถระ พระสงฆ์สวดคาถาจุดเทียนชัย อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ตั๋น ถวายไทยทานแด่พระสงฆ์ แสดงพระเทศนาปฐมสมโพธิพุทธาภิเษกธรรมจักร พระสงฆ์สวดเบิกสามวาน และพิธีกวนข้าวมธุปายาสหรือข้าวทิพย์ เช้าของวันที่ 17 มีนาคม 2567 เวลาตี 4.00 น. ประธานสงฆ์กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จุดเทียนโสฬสญาณ 16 เล่ม พระสงฆ์สูตรเบิกเนตร ไขต๋าพระเจ้า พระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ ดับเทียนชัย พระครูหิรัญอาวาสวัด กล่าวโยงคำ ถวายข้าวมธุปายาส หรือข้าวทิพย์ 49 ก้อน ถวายไทยทานแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนา เป็นอันเสร็จพิธี ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายโรงทานตลอดทั้ง 3 วัน และขอเชิญร่วมบูชาเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อขาวรุ่นที่ 1 มีจำนวนจำกัด ณ วัดวิเชตรมณี ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย